สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RizingFaze นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงแนวทางในการเล่น Genetic สายน้องแมวกันนะครับ ว่าสายนี้มีแนวทางในการเล่นการอัพ status สกิล อุปกรณ์ การ์ด และการอัพ rune ยังไงบ้างนะครับ และทำยังไงเราถึงจะเล่น Genetic สายน้องแมวที่เป็นธาตุไฟกันได้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของอาชีพนี้และสายนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่โจมตีเป้าเดี่ยวได้รุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็จะมีสกิล support มีสกิล debuff ศัตรู สามารถที่จะลง guild war หรือว่าลง หก วี หก ได้สนุกมากนะครับ ถ้าใครที่กำลังสนใจในสายอาชีพนี้อยู่ เดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางพร้อมๆกันเลยครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่จริงใจ เติมถูกเติมไว เติมสะดวกผ่านเว็บไซต์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมก็ขอแนะนำร้าน Pay to Win Top Up เลยนะครับ มีเกมให้เติมเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ragnarok M Classic The Ragnarok ragnarok Online และ Landverse Ragnarok Rebirth Ragnarok X Ragnarok Origin โอ้ย เอาเป็นว่าตระกูล Ragnarok อ่ะคือเติมได้ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีทั้ง พี โอ อี สอง Cabal โยกัง Honkai Impact Genshin ROV Free Fire หรือจะเป็นเกมใน พี ซี ก็เติมได้นะครับ เช่น พับ จี Valorant แล้วก็ League of Legends สำหรับผู้ที่สนใจสามารถกดลิงก์ Pay to Win Top Up ได้ที่ Description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และตอนเติมเงินอย่าลืมกรอก Streamer Code FAZE เพื่อสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ โอเคครับ เรื่องแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่status ของ Genetic สายแมวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับการอัพ status ของ Genetic สายแมวเนี่ยอัพได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่า status หลักๆของสายนี้จะใช้แค่ในส่วนของค่า strength แล้วก็ค่า VIT เท่านั้นนะครับ ก็ให้เราอัพ strength ให้ถึง เก้าสิบเก้า ไปเลยนะครับ จากนั้นพอที่เหลือก็ให้เราไปอัพ VIT ให้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ พอเรามี strength และ VIT อย่างละ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ เวลาที่เรา level up point ที่เหลือก็ให้เราไปอัพ INT นะครับ เรื่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการอัพสกิลกันบ้างนะครับ ในส่วนของคลาสอาชีพ merchant เลยครับ จะให้เรามาอัพสกิลตะโกนให้เต็มเลเวลสิบนะครับ สกิล โอ ซี ดี ซี ทั้ง สอง สกิลนี้เลเวลสิบนะครับ แล้วก็สุดท้ายสกิล Fundraising เลเวลสิบนะครับ เท่านี้ก็จะครบ สี่สิบ point พอดีนะครับ แต่ถ้าใครที่เริ่มเล่นอาชีพพ่อค้าตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ต้องอัพสกิล โอ ซี ดี ซี นะครับ ก็ให้เรามาอัพเป็นสกิล Class Attack แล้วก็สกิล Enhance Class เพื่อเก็บเลเวลในช่วงต้นเกมไปก่อนนะครับ ถัดมาในส่วนของอาชีพ Alchemist นะครับ เราก็จะอัพสกิล Call Homunculus Level สี่ นะครับ เพื่อเป็นการเรียก homunculus แมวออกมานะครับ แล้วก็จะมีสกิลชุบ Level สี่ นะครับ สกิล Light Physics Level สิบ นะครับ สกิล Sphere Mind Level หนึ่ง แล้วก็สกิล homunculus Strength หนึ่ง Level ห้า นะครับ แล้วก็สกิล Axe Hammer Mastery Level สิบ นะครับ แล้วก็สกิล Gene Modification Level ห้า นะครับ อีกหนึ่ง point ก็เอาไปอัพเป็นสกิล Learning Potion Level หนึ่ง ก็ได้นะครับ ถัดมาพอเป็นอาชีพ biochemist หรือว่า creator นะครับก็ให้เรามาอัพสกิล Super Light Physics Level ห้า นะครับ homunculus Strength สอง Level สิบ นะครับ แล้วก็ Health Plant Level สิบ นะครับ สุดท้ายก็ได้เป็นสกิล Gene Research Level สิบ นะครับ เท่านี้ก็จะใช้ไป สามสิบห้า point นะครับ ก็จะเหลืออีก ห้า point ก่อนที่จะปลด Limit Break ของ job นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาอัพสกิลเคลือบ สาม แล้วก็สกิลเคลือบ Armor อีก สอง ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครที่มองว่าการเคลือบไม่ได้มีความจำเป็นในส่วนของการเล่น พี วี อี เนี่ย ก็สามารถที่จะมาอัพเป็นสกิล Learning Potion ให้ได้เลเวลหก สกิลนี้ก็จะช่วยให้เวลาที่เรากดพวกยา Red Potion หรือว่า Blue Potion เนี่ย ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของขวดยาเพิ่มขึ้นไปอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราปลด Limit Break ของ job ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ให้เรามาอัพในส่วนของสกิล Super Light Physics ให้เป็นเลเวลสิบนะครับ อัพ Light Physics ให้เป็นเลเวลยี่สิบนะครับ อัพ Axe Hammer Mastery ให้เต็มเลเวลยี่สิบนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมาอัพสกิลตะโกนเลเวลสิบห้านะครับ เพียงเท่านี้ก็จะครบ เจ็ดสิบ point สามารถที่จะเปลี่ยนอาชีพเป็นคลาสที่ สาม กันได้ต่อไปนะครับ พอเป็นอาชีพคลาสที่ สาม นะครับ ก็ให้เรามาอัพสกิล Life Merge Level สิบ นะครับ Health Link Level สาม นะครับ แล้วก็ Genetic Modification Level สิบ นะครับ แล้วก็ให้เรามาอัพสกิล Class Boost Level ห้า นะครับ แล้วก็ Class Cannon Level ห้า นะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้สกิลสำคัญสำคัญสำหรับการเล่น พี วี อี ของ Genetic สายแมวไร้ธาตุกันแล้วนะครับพอยที่เหลือเนี่ยก็ให้เราย้อนกลับไปอัพสกิลตะโกนให้เต็มเลเวลยี่สิบ นะครับ จะสามารถเพิ่ม strength ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้มากขึ้นได้ จากนั้นก็ให้เรามาอัพสกิล Health Link ให้เต็มเลเวลสิบ นะครับ แล้วพอที่เหลือหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะย้อนกลับไปอัพในส่วนของสกิล Fundraising ให้เต็มเลเวลสิบห้า เพื่อเป็นการเพิ่ม zeny จากการฟาร์ม แล้วก็อัพสกิล Learning Potion ให้เต็มเลเวลสิบ เพื่อทำให้ปั๊มขวดยาได้แรงขึ้นก็ได้นะครับ เรื่องถัดมาเรามาต่อกันที่อุปกรณ์สวมใส่ของ Genetic แมวสายไร้ธาตุกันบ้างนะครับสำหรับอาวุธที่สายนี้ใช้กันเป็นประจำนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธ Chieftain Axe นะครับ จุดเด่นของอาวุธตัวนี้ก็คือจะมีค่า Attack พื้นฐานที่เยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง หน่วยเลย แล้วก็ยังสามารถโจมตี เอ็ม วี พี กับมินิได้แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตี monster ขนาดกลางแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกๆ ค่าตีบวกที่เพิ่มขึ้น หนึ่ง บวกนะครับ จะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าเรามี Chieftain Axe บวก สิบ เราก็จะได้ค่าเจาะเกราะจากตัว Chieftain Axe ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราดันค่าเจาะเกราะได้ง่ายขึ้นมากๆเลย ถัดมาในส่วนของมือรองนะครับสำหรับของ dungeon หรือของ Adventure ที่สายนี้จะใช้กันหลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของโล่ที่ให้ค่าเจาะเกราะนะครับ โดยที่ถ้าเราตีบวก สิบสอง ได้โล่ตัวนี้ก็จะให้ค่าเจาะเกราะกับเราถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครที่มีงบมากกว่านี้แล้วต้องการค่าเจาะเกราะที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่มาใช้เป็นตัวโลซ่า bracelet ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะได้ค่าเจาะเกราะถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพขั้นจนถึงขั้น เก้า และตีบวก แปด นะครับ ทุกๆค่าเจาะเกราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเราจะเอาไปแปลงเป็นค่า Attack ได้ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับ และถ้าเราบวก สิบสอง เราก็จะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าใครที่ใส่ในส่วนของอุปกรณ์ที่มีค่าเจาะเกราะออฟแมวที่มีค่าเจาะเกราะหรือใส่การ์ดที่เป็นค่าเจาะเกราะจนค่าเจาะเกราะของเราเยอะเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนโล่มาใส่เป็นตัวโล่ Adventure ที่ได้ค่า Physical Damage แทนก็ได้นะครับ โดยโล่ตัวนี้เมื่อตีบวก สิบสอง จะได้ค่า Physical Damage เพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนื่องจากว่า Genetic สายแมวเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำค่าเจาะเกราะเยอะจนเกินไปนะครับ ให้เราทำไว้แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้ว ถ้าสมมติว่าค่าเจาะเกราะของเรามันเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเยอะๆ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใส่เป็นโล่ Adventure ที่ได้ค่า Physical Damage ตรงส่วนนี้แทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อ Adventure ที่จะใช้กันหลักๆ ก็จะเป็นเสื้อที่ได้ในส่วนของค่า Physical Damage นั่นเองนะครับ โดยถ้าเราตีบวก สิบสอง ได้เสื้อตัวนี้ก็จะให้ค่า Physical Damage กับเราถึง แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าใครที่มีงบมากขึ้นกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้เป็นตัวเสื้อ Alloy Armor เพื่อที่จะเอาค่า P-Pen ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเราอัพเสื้อขึ้นไปเป็นขั้นหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเรียกน้องแมวออกมา เราจะได้ค่า P-Pen เพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์นะครับ รวมกับพื้นฐานของเสื้ออีก สี่เปอร์เซ็นต์ก็จะรวมเป็นค่า P-Pen หกเปอร์เซ็นต์นะครับ และถ้าเราอัพขั้นจนถึงขั้น สี่ แล้วเราตีบวกมากกว่าบวกสิบนะครับ เราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ นอกจากนี้ถ้าเราอัพขั้นมาจนถึงขั้นที่ แปด นะครับ เราจะได้ค่า Vit เพิ่มอีก ห้า หน่วย ค่า P-Def อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ถ้าเราตีบวก สิบห้า ได้ เราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถัดมาในส่วนของผ้าคลุมนะครับสำหรับผ้าคลุม Adventure ที่ใช้กันก็จะเป็นผ้าคลุมเจาะเกราะนะครับ โดยที่ถ้าเราตีบวกชิ้นนี้ได้บวก สิบสอง นะครับ เราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าใครที่มีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้เป็นตัวผ้าคลุม Ancient Cape ตัวนี้แทนก็ได้นะครับ จะได้ค่าเจาะเกราะพื้นฐานที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับของตัว Adventure เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถอัพขั้นหนึ่งขั้นที่ สี่ ได้ แล้วเราตีบวกได้มากกว่าบวก แปด ขึ้นไปนะครับ ทุกๆค่าเจาะเกราะของเรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะสามารถแปลงไปเป็นค่า Attack ได้ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราตีบวก สิบสอง ได้ เราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของรองเท้ากันบ้างนะครับสำหรับรองเท้า dungeon หรือรองเท้า Adventure ที่ใช้กันนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าที่ได้ค่า P Attack อยู่ที่ สี่สิบห้า หน่วยนะครับ แล้วก็เมื่อเราตีบวก สิบสอง รองเท้าตัวนี้ได้ เราก็จะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนถ้าใครที่มีงบเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้เป็นตัวรองเท้า Rune Boot ที่จะได้ค่า Attack พื้นฐานอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราอัพขั้น Rune Boot ไปจนถึงขั้นที่ สี่ นะครับ และตีบวกได้บวก แปด นะครับ เราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์และถ้าเราตีบวก สิบสอง นะครับ เราก็จะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นในส่วนของเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับ Adventure ที่สายนี้ใช้กันก็จะเป็นในส่วนของเครื่องประดับเจาะเกราะนั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าเราตีบวก สิบสอง เครื่องประดับชิ้นนี้ได้นะครับ เราจะได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ต่อชิ้นนะครับ เราใส่ สอง ข้างก็จะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สุดท้ายก็ไปในส่วนของพวกแฟชั่นนะครับ เราก็จะเน้นไปใส่เป็นพวกแฟชั่นที่ได้ค่า P-Pen หรือว่าได้ค่า Ignore Def นะครับ หรือจะเป็นพวกหมวกที่เพิ่ม damage กับ เอ็ม วี พี หรือมินิก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เรื่องถัดมาเราก็จะมาต่อกันที่ในส่วนของการ์ดสวมใส่กันบ้างนะครับ มาเริ่มมาที่ส่วนมือรองหรือว่าส่วนโล่กันก่อนเลยนะครับ การ์ดที่น่าสนใจจะมีทั้งหมด สอง ใบนะครับ นี่ก็คือการ์ด Anubis Down นะครับ ที่จะทำให้โจมตี monster ทุกเผ่าแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะโดน damage จาก monster เผ่า Angel ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนใบที่ สอง ก็จะเป็น Alice Down นะครับ จะทำ damage กับ monster เอ็ม วี พี แล้วก็มินิแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะโดน damage จาก เอ็ม วี พี แล้วก็มินิเบาลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากเน้นประหยัดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นการ์ดม้าน้ำที่จะต้านทานแช่แข็งที่ได้ฟรีจากการลง dungeon ก็ได้นะครับ หรือจะมาใช้เป็นการ์ดเมอร์ริลโรแลนด์ที่ได้โจมตี เอ็ม วี พี กับมินิแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นการ์ดแจกฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับการ์ดถัดมานะครับก็จะเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อเกราะนะครับ การ์ดใบแรกที่จะแนะนำก็จะเป็นการ์ดมูหนักดาวนะครับที่จะได้ค่าเจาะเกราะกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะเวทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนการ์ดใบที่ สอง ก็จะเป็นการ์ด Archer Skeleton ดาวนะครับจะได้ค่า strength สองหน่วย แล้วก็ได้ค่า Attack อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถ้าใครที่อยากจะประหยัดเงินนะครับก็สามารถที่จะมาใช้เป็นการ์ด Heart ที่โจมตี เอ็ม วี พี แล้วก็มินิแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เป็นการ์ดฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถัดมาจะเป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมกันบ้างนะครับการ์ดที่ดีที่สุดในส่วนของผ้าคลุมเนี่ยก็จะเป็นการ์ด Vagabond Wolf Down นั่นเองนะครับจะได้ค่า strength สิบ หน่วย ค่าฟรี ยี่สิบ หน่วย แล้วก็ทุกๆค่า strength สิบแปด หน่วยของเราจะเพิ่มค่า Attack ได้ ศูนย์จ จุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วนถ้าใครที่อยากจะประหยัดเงินนะครับก็สามารถที่จะมาใช้เป็นการ์ดไอซิสนะครับที่จะเพิ่ม damage กับ monster ปกติทั่วไปนะครับยกเว้น MVP แล้วก็มินิ สามเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดฟรีที่ได้จากการลง dungeon นะครับหรือจะเป็นการ์ดเมแฟร์ก็ได้นะครับที่จะโจมตี MVP แล้วก็มินิแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่แจกฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดเช่นเดียวกันนะครับถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของรองเท้ากันบ้างนะครับสำหรับการ์ดที่ประหยัดและมีประโยชน์กับอาชีพ genetic มากที่สุดนะครับก็จะเป็นการ์ดมังกรเขียวเฟรัสนั่นเองนะครับจะได้ค่าวิทสองหน่วยแล้วก็ได้ค่า Max เอช พี ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถัดมาเป็นในส่วนของเครื่องประดับกันบ้างนะครับการ์ดดาวที่น่าสนใจก็จะมีการ์ดหมีดำดาวหรือว่าซิปเปอร์แบร์ดาวนะครับจะได้ค่าฮิตสิบหน่วยได้ค่า Attack แล้วก็ M Attack อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์นะครับหรือสำหรับใครที่เป็นสายประหยัดนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นการ์ดโนวิดเมดที่จะได้ค่า Max เอช พี สามร้อย P Attack ห้าสิบ หน่วยแล้วก็ M Attack ห้าสิบ หน่วยเป็นการ์ดฟรีจากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนการ์ดอีกหนึ่งใบก็อาจจะไปใส่เป็นการ์ดหนูขาวทาโร่ที่ได้ค่า Strength สอง Dex สอง แล้วก็ Attack สามสิบ ก็ได้นะครับถัดมาก็จะเป็นการ์ดในส่วนของการ์ดหมวกกันบ้างนะครับการ์ดที่ดีที่สุดก็จะเป็นการ์ดมดขาวดาวนั่นเองนะครับจะได้ค่า P Pen สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเรามีค่า Strength หรือค่า Dex สูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า หน่วย เราจะได้ค่าเจาะเกราะอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดในส่วนของการ์ดอาวุธกันบ้างนะครับสำหรับการ์ดอาวุธที่ดีมากๆทำง่ายแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากจนเกินไปนะครับก็จะเป็นการ์ดพีโอนี่ดาวนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดพีโอนี่เนี่ยจะเป็นการ์ดบอสแต่ว่าจะมีกิจกรรมที่เราสามารถเลือกการ์ด MVP ได้หนึ่งใบอยู่แล้วนะครับก็ให้เราเลือกการ์ดพีโอนี่มาหนึ่งใบแล้วก็ให้เราไปเก็บ gem dust ให้ครบ สองพัน อันนะครับเพื่อที่จะเอามาทำเป็นการ์ดพีโอนี่ดาวเราก็จะได้ค่าฮิตเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย หน่วย แล้วก็ skill damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงส่วนของ skill damage ตรงส่วนนี้ก็จะช่วยให้ skill แมวของเราแรงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับและอีกหนึ่งใบก็จะเป็นการ์ดฟรีที่ได้จากกิจกรรมสวัสดิการการ์ดนะครับจะเป็นการ์ดบอสดาบนะครับก็จะทำให้เราโจมตี monster ทุกตัวในเกมนี้รวมทั้ง MVP และก็มินิแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าใครที่มีงบเยอะๆ ก็สามารถที่จะใส่เป็นการ์ดมิโนรัสหรือว่าการ์ดวัว ที่จะโจมตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใส่สองใบแล้วก็เอาไปฝากสมุดหนึ่งใบ เพื่อที่จะเพิ่มในส่วนของค่า Ignore พี เดฟ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งพวกบอส MVP หรือว่าบอสใน dungeon ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับการใส่การ์ดวัวก็จะช่วยให้เราตีบอสพวกนั้นได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถัดมาก็มาถึงเรื่องของการอัพ rune ของ genetic สายแมวที่เป็นสายไร้ธาตุกันบ้างนะครับเริ่มต้นมาเลยก็ให้เราเน้นไปที่ skill Axe Mastery ก่อนนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ rune ตรงนี้จะทำให้เวลาที่เราใส่อาวุธประเภทขวานนะครับเราจะได้ค่า Attack เพิ่มขึ้น สิบห้า หน่วย เราก็สามารถอัพทั้ง ห้า จุดตรงนี้ได้เลยนะครับ จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม จุดที่ สี่ แล้วก็จุดที่ ห้า นะครับ อย่าลืมเลือกตรง Pathfinding ให้เป็นจำนวนเหรียญน้อยที่สุดด้วยนะครับ ถัดมาหลังจากที่เราอัพ rune Axe Mastery เต็มทั้ง ห้า จุดแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเพื่อที่จะเลือกเป็น rune homunculus skill นะครับ rune นี้จะเป็น rune ที่จะทำให้ homunculus ของเราได้แต้ม skill point เพิ่มขึ้น หนึ่ง แต้มต่อ rune หนึ่ง จุดนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า จุดในช่วงที่เป็น High Class นะครับ ส่วนถ้าเราเป็นคลาสที่ สาม แล้วจะมีเพิ่มอีก สาม จุดทางด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับ เบื้องต้นตอนเป็น High Class เนี่ยก็ให้เราอัพ สี่ จุดตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนจุดที่ ห้า ตรงนี้เราไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่เราจะต้องใช้ทรัพยากรในการอัพมาที่จุดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็จะมาเน้นที่ สี่ จุดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้จุดที่ หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม แล้วก็จุดที่ สี่ นะครับ หลังจากที่เราอัพ rune เพิ่มแต้มสกิลให้กับ homunculus ครบทั้ง สี่ จุดแล้วนะครับก็ให้เรามาเลือกอัพ rune Hell Plant กันต่อนะครับ ซึ่ง rune Hell Plant ก็จะมีทั้งหมด สาม ประเภทนะครับ ก็คือประเภทแรก Hell Plant Empower นะครับสำหรับ Empower จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ Hell Plant นะครับ ประเภทที่ สอง ก็คือ Hell Plant Mastery นะครับ จะเป็นการลดสกิล delay ของสกิล Hell Plant ลงนะครับ แล้วก็ประเภทที่สามนะครับก็คือ Hell Plant Occult นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มจำนวน Hell Plant ที่เราสามารถปลูกได้เพิ่มขึ้นอีก หนึ่ง ต้นนะครับ จากปกติปลูกได้ สอง ต้น ถ้าเราอัพ rune เม็ดนี้ก็จะทำให้เราปลูกได้สูงสุดถึง สาม ต้นนั่นเองนะครับก็ให้เรามาเริ่มต้นการอัพ rune กับ Hell Plant ที่ตัว rune Hell Plant Occult กันก่อนเลยนะครับ ที่จะเพิ่มจำนวนสูงสุดของการปลูก Hell Plant นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปอัพ rune ลด delay สกิลของ Hell Plant นะครับที่ชื่อว่า Hell Plant Mastery จะมีทั้งหมด สอง จุดตรงนี้นะครับในจุดที่ หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดที่ สอง ก็จะทำให้สกิล Hell Plant เนี่ยลด delay ลงไปได้จุดละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สอง จุดก็จะลดได้ ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเอง ถัดมาก็ให้เรามาอัพเพิ่ม damage ให้กับ Hell Plant กันต่อนะครับ ก็จะชื่อ rune ว่า Hell Plant Empower นะครับ จะมีทั้งหมด สาม จุด อันนี้จุดที่ หนึ่ง นะครับ ต่อจากตัว Hell Plant Mastery เลยนะครับ จุดที่ สอง แล้วก็ข้างล่างนี้จุดที่ สาม นะครับ เพียงเท่านี้ rune หลักๆ ในตอนที่เราเป็น high class ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ ถัดมานะครับพอเราขึ้นมาเป็นคลาสที่สามนะครับจะมี rune ที่เป็น rune สำคัญมากๆ อยู่ทางด้านขวามือนะครับก็คือ rune ที่ชื่อว่า Life Merge Enhance นั่นเองนะครับ rune Life Merge Enhance จะทำให้เวลาที่เรากดสกิล Life Merge นะครับจะเพิ่ม Attack ให้กับ homunculus ได้เพิ่มขึ้นจุดละ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมี rune ทั้งหมด ห้า จุดก็เท่ากับว่าจะเพิ่ม Attack ให้กับ homunculus ของเราได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น rune ที่จำเป็นที่สุดในช่วงที่เราขึ้นมาเป็น genetic กันเลยนะครับเวลาที่เราเลือกอัพก็ให้เราอัพจุดนี้จุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นจุดนี้จุดที่สองนะครับ จุดนี้จุดที่สามนะครับ จากนั้นก็ขึ้นมาด้านบนเป็นจุดที่สี่นะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่ห้านะครับจะอยู่ด้านบนของ Hell Plant นะครับ เท่านี้แล้วก็จะได้ rune Life Merge ครบทั้ง ห้า จุดแล้วนะครับ ถัดมาหลังจากที่เราได้ rune Life Merge ครบทั้ง ห้า จุดแล้วนะครับ เราก็จะมาอัพในส่วนของ rune ที่เพิ่ม skill point ให้กับ homunculus ทางด้านซ้ายตรงนี้กันต่อนะครับ จะมีทั้งหมดอีก สาม จุดนะครับ ก็จะเพิ่ม skill point ได้อีก สาม แต้ม แต่ก่อนที่เราจะมาอัพตัว homunculus skill rune เม็ดนี้นะครับ ให้เราขึ้นมาอัพตัว rune Int Switch ตรงนี้ก่อนนะครับ จะเป็น rune ที่จะทำให้ทุกๆค่า Int ของเราจะแปลงเป็นค่า Attack ได้ ศูนย์จุดสอง หน่วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางผ่านไปสู่ rune homunculus skill ด้านล่างนั่นเองนะครับจากนั้นก็ให้เราลงมาอัพ homunculus skill ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ homunculus skill จุดที่สองนะครับ จากนั้นก็เป็น homunculus skill จุดที่สามนะครับ ส่วนการอัพ rune หลังจากนี้นะครับ ก็จะมี rune ที่ผมแนะนำให้อัพก็จะเป็น rune Cast Boost นะครับสำหรับ rune Cast Boost จะมีทั้งหมด หก จุดนะครับจะทำให้เมื่อเราใช้สกิล Cast Boost นะครับ เราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ หน่วยต่อ rune หนึ่งจุดนะครับ rune มีทั้งหมด หก จุด เราก็จะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับตัวนี้จุดที่หนึ่ง นี่จุดที่สอง ตรงนี้จุดที่สาม แล้วก็ทางด้านซ้ายบนตรงนี้อีก สาม จุดนะครับ หรือถ้าใครที่ยังมีค่าเจาะเกราะไม่เยอะพอนะครับ ก็สามารถที่จะมาอัพสกิล Eleanor Blessing แทนก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เมื่อเราเรียกน้องแมวออกมานะครับ เราจะได้ค่าป้องกันกายภาพ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ค่าเจาะเกราะกายภาพอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับ รูนนี้จะมีทั้งหมด สอง จุดนะครับ ก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดทางด้านขวาบนตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะได้พลังป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่าเจาะเกราะอีก หกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ รูนหลักๆของอาชีพ genetic สายแมวไร้ธาตุก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำวิธีการเล่นอาชีพ genetic สายแมวธาตุไฟกันบ้างนะครับสำหรับสายแมวธาตุไฟก็คือจะเป็นการทำให้น้องแมวของเราโจมตีออกมาเป็นธาตุไฟ แทนการโจมตีไร้ธาตุนั่นเองนะครับประโยชน์ของการโจมตีออกมาเป็นธาตุไฟก็คือจะทำให้เราโจมตีธาตุดิน แล้วก็ธาตุ undead รุนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถดัน damage ธาตุไฟจากอุปกรณ์ต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องมีสำหรับคนที่จะมาเล่นอาชีพ genetic สายแมวที่โจมตีเป็นธาตุไฟนะครับนั่นก็คือการ์ด Marine Sphere นั่นเองนะครับการ์ด Marine Sphere จะเป็นการ์ดที่จะทำให้เราสามารถใช้สกิล Magnum Break Level สาม ได้นะครับโดยความสามารถของสกิล Magnum Break Level สาม ก็คือเมื่อเรากดใช้งานสกิลนี้ เราจะทำ damage รอบตัวเป็น damage ธาตุไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่า Attack ของเรานะครับ แล้วก็จะทำให้การโจมตีของเรากลายเป็นธาตุไฟ พร้อมกับได้ค่า Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลาทั้งหมด สิบ วินาที ซึ่งสกิล Magnum Break นี้ก็จะเป็นสกิลเดียวที่จะทำให้การโจมตีของน้องแมวของเราโจมตีเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนธาตุน้องแมวด้วยการกดหินธาตุหรือว่าใช้อาวุธธาตุต่างๆ ได้นะครับ แต่ต้องใช้เป็นสกิล Magnum Break สกิลเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ปัญหาหลักๆของการเล่นสายธาตุไฟนี่ก็คือเจ้าตัวการ์ด Marine Sphere เมื่อกี้เนี่ยปัญหายากมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าในตัว Dungeon Oracle เนี่ยการที่เราจะสามารถสุ่มได้การ์ด Marine Sphere เนี่ยเราจะต้องไปลง Oracle ชั้นที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ซึ่งในสมุดสุ่มของ Oracle Level หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมันถึงจะมีการ์ด Marine Sphere มาให้เราสุ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นชั้นที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงไปเนี่ยอย่างเช่น หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ยมันจะไม่มีการ์ด Marine Sphere มาให้สุ่มแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้การหาการ์ด Marine Sphere จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ทางเดียวที่เราจะหาการ์ด Marine Sphere ได้ ก็คือเราจะต้องไปฟาร์มที่ map Underwater Temple นะครับ โดยที่ map นี้ก็จะมี monster Marine Sphere ให้เราสามารถที่จะฟาร์มหาการ์ดกันได้นะครับ แต่ว่า Marine Sphere เนี่ยเหมือนเป็น monster ที่เลเวลแค่สามสิบสอง เท่านั้นเอง ถ้าเรามาฟาร์มด้วยการใช้ stamina ในการมาฟาร์มหาการ์ด Marine Sphere เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ อีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับนั่นก็คือการมา pre-order การ์ด Marine Sphere ไว้นะครับแต่บอกเลยว่ายากมากๆนะครับ เนื่องจากว่าการ์ด Marine Sphere เนี่ยมีจำนวนในการมาวางขายนั้นน้อยมากๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไปฟาร์มนะครับ แล้วก็มีคน pre-order เยอะมากๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ที่เป็นตอนที่ใกล้จบ closed beta แล้วนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ซึ่งในเวลานี้มีการ์ด Marine Sphere ขายอยู่ สอง ใบนะครับ แต่ว่ามีจำนวนคนดึงเนี่ยทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าการที่เราจะ pre-order การ์ด Marine Sphere ให้ได้เนี่ยจะต้องใช้ดวงของเราอย่างมหาศาลเลยนะครับ แต่สมมุติว่าเราได้การ์ด Marine Sphere มาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนให้แตกต่างจาก genetic สายแมวไร้ธาตุเนี่ย ก็คือในส่วนของการอัพสกิล การใส่อุปกรณ์ แล้วก็การอัพ rune นะครับ ในส่วนของการอัพสกิลของ Genetic สายแมวธาตุไฟนะครับ จะต่างกันตอนอัพสกิลของ Genetic นั่นเองนะครับสำหรับสายแมวธาตุไฟนะครับ เราก็จะไม่ได้อัพสกิล Glass Cannon ให้เต็มนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้อัพสกิล Hail Ring ให้เต็มนะครับ ให้เรามาอัพสกิล Demonic Fire ให้ได้เลเวลสามก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาอัพสกิล Searing Storm ให้ได้เลเวลห้านะครับ ซึ่งสกิล Searing Storm นี้จะเป็นสกิลที่เมื่อเราวางสกิล Demonic Fire ลงไปใส่เป้าหมาย จะทำให้เป้าหมายตัวนั้นโดน damage ที่เป็นธาตุไฟแรงขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนสกิลในช่วงคลาสอื่นๆ อย่างเช่น Bio หรือว่า alchemist หรือว่าตอนที่เป็นพ่อค้านะครับจะยังอัพเหมือนกับตอนที่เราเป็นสายไร้ธาตุเป๊ะๆเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ของการเล่นสายแมวธาตุไฟนะครับ หลักๆ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวอาวุธ แล้วก็เครื่องประดับทั้ง สอง ชิ้นนะครับ อาวุธนะครับเราจะเปลี่ยนจากขวาน Chieftain Axe นะครับมากลายเป็นขวาน Fire Axe นะครับ ซึ่งขวาน Fire Axe ตัวนี้ก็จะเป็นขวานที่อาชีพ blacksmith สามารถที่จะ craft ขึ้นมาเองได้นะครับ จุดเด่นของขวานตัวนี้ก็คือทุกๆ การตีบวกเพิ่มขึ้น หนึ่ง บวกนะครับจะได้ค่าไฟ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราตีบวกได้ถึงบวก สิบเราก็จะได้ค่าไฟ damage เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ แล้วก็ยังเป็นอาวุธที่ไม่จำเป็นต้องอัพขั้นเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะประหยัดเงินในเรื่องของการซื้อของบอสมาอัพขั้นนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเครื่องประดับทั้งสองข้างนั่นเองนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนจากตัวเครื่องประดับเจาะเกราะมากลายเป็นสร้อย Flame Ring นะครับสำหรับสร้อย Flame Ring เบื้องต้นเราไม่จำเป็นต้องตีบวก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอัพขั้นอะไรเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะประหยัดเพียงแค่เจาะรูใส่การ์ดก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าตัว status พื้นฐานแล้วก็การอัปเกรดหรือการตีบวก มันจะได้ไปในส่วนของ M Attack นะครับซึ่งจะไม่ได้ใช้กับสายแมวนั่นเอง แต่ถ้าใครที่มีงบเยอะๆนะครับก็ให้เราตีบวกสร้อย Flame Ring ให้ถึงบวก สิบสองนะครับแล้วก็อัพขั้นให้ถึงขั้นที่ หก ก็จะทำให้เราได้ไฟ damage เพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งจุดเด่นของสร้อย Flame Ring ตัวนี้ก็คือ จะเป็นสร้อยที่ได้ค่าไฟ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ชิ้นเลยนะครับ เราใส่ สอง ข้างก็ได้เพิ่มถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งก็จะทำให้เราทำ damage ธาตุไฟได้รุนแรงกว่าการใส่สร้อยเจาะเกราะนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนอาวุธไปเป็นขวาน Fire Axe แล้วก็เปลี่ยนสร้อยไปเป็น Flame Ring เนี่ย สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือในส่วนของค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับ เราจะเสียค่าเจาะเกราะจากขวาน Chieftain Axe แล้วก็จากเครื่องประดับ Adventure ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยส่งผลให้เราจะต้องไปอัพ rune กันใหม่นะครับเพื่อที่จะดันค่าเจาะเกราะทดแทนขึ้นมานั่นเอง ถัดมาก็มาต่อกันที่การอัพ rune ของสาย genetic แมวธาตุไฟกันบ้างนะครับ การอัพ rune พื้นฐานหลักๆ จะเหมือนกับในส่วนของสายแมวไร้ธาตุเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Axe Mastery หรือ homunculus Skill หรือพวก Life Merge หรือพวก Hell Plant นะครับก็จะอัพเหมือนเดิมเลย การอัพ homunculus Skill ทางซ้ายล่างตรงนี้ก็อัพเหมือนกับตอนที่เป็นสายไร้ธาตุเลยนะครับ แต่ว่าจะมีสิ่งที่เราจะต้องอัพเพิ่มเติมก็คือในส่วนของ rune ที่จะได้ค่า Ignore Def เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราขาด Ignore Def เปอร์เซ็นต์มากเท่าไหร่เราก็จะต้องมาอัพในส่วนของ rune ที่ได้ค่า Ignore Def เปอร์เซ็นต์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ และ rune อีกชิ้นหนึ่งที่สามารถที่จะเพิ่ม Ignore Def เปอร์เซ็นต์ได้เยอะนะครับก็คือ rune Eleanor Blessing นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น rune ที่เมื่อเราเรียกน้องแมวออกมาจะทำให้เราได้ค่าเจาะเกราะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ต่อ rune หนึ่งจุดนั่นเองนะครับมีทั้งหมด สอง จุดก็ได้เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์นะครับและความสำคัญของการอัพ rune Eleanor Blessing ก็คือมันจะต้องผ่านในส่วนของตัว rune ไฟ damage ด้วยนะครับซึ่งก็จะเพิ่ม damage ธาตุไฟได้ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ rune หนึ่งจุดนะครับ rune ไฟ damage จะมีทั้งหมด สาม จุดนะครับซึ่งก็อยู่ในเส้นทางเดียวกันกับตัว rune Eleanor Blessing เลยและจะทำให้เราเพิ่มไฟ damage ได้อีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับการอัพแบบนี้ก็จะทำให้เรา balance ในส่วนของค่า Ignore Def ที่เราเสียไปจากอาวุธและเครื่องประดับทดแทนขึ้นมา แล้วเราก็สามารถที่จะทำ damage ธาตุไฟได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่น Genetic สายแมวในการลง พี วี พี นะครับเราจำเป็นจะต้องมาอัพ rune ตัวนี้ด้วยนะครับจะเป็น rune skill ลับของ homunculus นะครับโดย rune จุดนี้ก็จะเป็น rune ที่ได้ skill ลับของน้องแมวนะครับที่ชื่อว่า Tinder Breaker นะครับโดยความสามารถของตัว skill Tinder Breaker ก็คือจะทำให้เราสามารถที่จะสั่งน้องแมวของเราให้พุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้นะครับจะทำ damage หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของค่า Attack แล้วก็จะทำการล็อกขาศัตรูพร้อมกับลดค่า flee ของศัตรูลงเหลือศูนย์เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับซึ่งระยะการใช้งานอยู่ที่ เก้า เมตรเลยนะครับเรียกได้ว่าไกลมากๆเป็น skill เปิด skill แรกที่สำคัญมากๆสำหรับ Genetic สายแมวเลยนะครับหลังจากที่เราอัพ rune Tinder Breaker ไปแล้วก็ให้เราเข้ามาเอา skill ที่หน้า skill ที่สองนะครับแล้วก็ลาก skill ที่เป็นรูปกระดูกหักตรงนี้ลงมาที่ช่อง skill ข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะครับเมื่อเราเล็งไปที่เป้าหมายแล้วแล้วเรากด skill Tinder Breaker นะครับตัวละครของเราก็จะสั่งแมวของเราพุ่งเข้าไปโจมตีแบบนี้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมฮะตัวละครแมวของเราก็จะพุ่งเข้าไปแล้วก็ล็อกขาศัตรูพร้อมกับลดค่าหลบหลีกของศัตรูลงไปเหลือศูนย์เลยนะครับโดยที่เมื่อ cooldown เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะกด skill ซ้ำเพื่อให้ล็อกขาศัตรูกันใหม่ได้นะครับ skill นี้ที่เป็น skill สำคัญที่เอาไว้เล่นใน พี วี พี นะครับก็อย่าลืมมาอัพ rune ตรงจุดนี้กันด้วย เรื่องถัดมานะครับผมก็จะมา test ในส่วนของ damage นะครับของแมวไร้ธาตุแล้วก็แมวธาตุไฟเอามาเทียบ damage ให้เพื่อนๆดูกันเห็นๆเลยนะครับว่าการที่เราได้การ์ดมาริสเฟียและไปทำเป็นแมวธาตุไฟเนี่ย damage หรือ ดี พี เอส จะเพิ่มขึ้นได้ขนาดไหนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดู damage ของแมวไร้ธาตุกันก่อนนะครับโดยอุปกรณ์ที่เราใส่ก็จะเป็นเหมือนกับที่ผมแนะนำไปในคลิปนี้เลยนะครับการเซต auto skill ผมก็จะเซตตามนี้นะครับในส่วนของ skill buff ก็จะมี skill ตะโกน skill Class Boost แล้วก็ skill Life Merge นะครับแล้วก็จะมี skill Life Physic นะครับ skill Hell Plant แล้วก็ skill Class Cannon นะครับสำหรับบอสที่เราจะเอามาเทียบ ดี พี เอส กันในวันนี้ก็คือบอสเทสแลกที่เป็นไร้ธาตุจาก dungeon ธนาทอสทาวเวอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดู damage ของแมวสายไร้ธาตุกันก่อนนะครับ buff รวมให้เรียบร้อยนะครับ Life Physic นะครับแล้วก็ auto ได้เลย ผ่านไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินะครับสำหรับ ดี พี เอส ของสายไร้ธาตุที่ทำได้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับถัดมาเราก็จะมา test เทียบกับ damage ของสายแมวธาตุไฟกันบ้างนะครับอุปกรณ์ของสายธาตุไฟผมก็จะใส่เหมือนกับที่แนะนำไปในคลิปนี้เช่นเดียวกันนะครับส่วน skill auto นะครับก็จะมี skill buff รวมที่เซตเหมือนกันเลยก็คือตะโกน Life Merge แล้วก็ Class Boost นะครับแล้วก็มี skill Life Physic นะครับมี skill Hell Plant มี skill Demonic Fire นะครับแล้วก็มี skill Magnum Break ที่ใส่ไว้ในช่อง auto นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดู damage ของแมวสายธาตุไฟกันดูบ้างนะครับ buff รวม Life Physic แล้วก็ Magnum Break นะครับที่เหลือก็ auto ได้เลย ผ่านไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินะครับสำหรับ ดี พี เอส ที่ทำได้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นนะครับซึ่ง ดี พี เอส ต่างกับแมวสายไร้ธาตุอยู่ที่ประมาณ สี่แสนกว่าๆเลยนะครับการ์ดมาริสเฟียจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ genetic สายแมวนั่นเองนะครับเพราะสามารถที่จะ boost damage ให้กับสายนี้เพิ่มได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายด้วยการให้ดู damage จากการโจมตีแบบชนะธาตุกันดูบ้างนะครับว่าถ้าเราเอาสายแมวธาตุไฟไปโจมตีบอสที่ชนะธาตุเนี่ย damage จะขนาดไหนนะครับโดยบอสที่เราจะเอามาตีกันก็คือบอส Fantastic Dragon ที่เป็นบอสธาตุ Undead ในดันแป้งกันนะครับธาตุไฟเนี่ยจะสามารถตีธาตุ Undead แรงขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวมาดู damage จากการโจมตีชนะธาตุกันครับ buff หมู่ Life Physics Magnum Break auto นะครับ สำหรับ damage skill ข่วนที่เป็น damage สีเหลืองเนี่ยที่สูงสุดทำได้จะอยู่ที่ประมาณสามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นนะครับส่วน damage สีขาวที่เป็น damage ของ skill Silver Charge จะอยู่ที่ประมาณหกล้านสี่แสนนะครับก็เรียกได้ว่า damage รุนแรงมากๆเลยนะครับใครที่จะเล่นสายนี้ก็อย่าลืม pre-order การ์ดมิลิสเฟียไว้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วก็ขอภาวนาให้เพื่อนๆทุกคน pre-order การ์ดมิลิสเฟียสำเร็จกันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการเล่น genetic สายน้องแมวนะครับสำหรับสายนี้เป็นสายที่ใช้ของในการเล่นที่ราคาค่อนข้างประหยัดนะครับทำค่าเจาะเกราะก็ทำง่ายแต่ถ้าอยากจะให้ damage ก้าวกระโดดไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหาการ์ดมิลิสเฟียมาใช้ให้ได้นะครับซึ่งก็อาจจะหายากนิดนึงและสายนี้เป็นสายที่จะเริ่มเฉิดฉายได้ตอนที่เป็นคลาสที่สามนะครับตอนที่ยังเป็น biochemist เนี่ย damage ก็จะยังไม่ได้รุนแรงอะไรมากแต่พอขึ้นมาเป็น genetic damage ของน้องแมวก็จะก้าวกระโดดขึ้นไปจาก skill Life Merge เพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับจึงเป็นสายที่ต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควรแต่บอกเลยว่าหลังจากที่ทำสำเร็จแล้วนะครับสายนี้จะเป็นสายที่ลงดันก็เก่งล่าบอสก็เก่งลง พี วี พี ก็สนุกลง Guild War ก็สนุกมีประโยชน์ในทุกสถานการณ์เลยนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง RizingFaze ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ